ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จาก วาปีนะครับ วาปีปทุมนะครับมหาสารคามนะครับ ท่านเมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ฝากนะครับ พัสดุมาให้นะครับ เป็นขนมนะครับ รวมทั้งเป็น ทั้งก็มีน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลครับ มีกับข้าวด้วยนะครับ เป็นกุนเชียง ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่นะครับ ครับขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่เมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณ ครับก็ขอให้ท่านนะครับและครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งอื่นสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ มากๆนะครับ ที่ท่านเมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณครับ ส่งพัสดุมาให้นะครับส่งพัสดุมาให้นะครับ ครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ให้ควานนะครับ ก็มีน้ำตาลนะครับ ก็จะ ป้อนนะครับ ป้อนพ่อใหญ่ด้วยนะ เป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาล ก้อนนะครับ นำไปป้อนพ่อใหญ่นะครับให้พ่อใหญ่กิน ครับก็ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เมตตานะครับ ที่รักและเมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณครับ ครับมาป้อนน้ำตาลนะครับนำน้ำตาลก้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บ ครับมาป้อนพ่อใหญ่นะครับ ก็ มีนะครับคุณแม่ใจบุญนะครับ ฝากนะครับขนมนะครับของกินนะครับ มาให้ ครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็มีน้ำตาลก้อนด้วยนะครับ ก็จะมาป้อนนะครับพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีนะครับ คุณแม่คนรักช้างนะครับ แล้วก็คุณแม่วัฒนานะครับ สั่งหญ้านะครับ แล้วก็กล้วยนะครับมาให้นะครับ กับพ่อใหญ่มาฝากพ่อใหญ่ด้วยนะมาให้พ่อใหญ่ได้กิน เมื่อกลับจากโรงพยาบาลนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันแรกนะครับที่ พ่อใหญ่นะครับกลับจากโรงพยาบาลแล้วก็มานะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ หลังจากจากไปสองเดือนเลยนะครับสองเดือนนะครับ เดี๋ยวนะครับไปป้อนนะครับ น้ำตาลนะครับให้กับพ่อใหญ่ก่อน ครับขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ใจบุญใจดีนะครับ ที่ เมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณครับ ส่งนะครับของกินนะครับมาให้นะครับครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่วัฒนานะครับ แล้วก็คุณแม่คนรักช้าง ที่เมตตานะครับ วันนี้นะครับสั่งนะครับออเดอร์นะครับให้ พี่พลายวันชัย ช่องพี่พลายวันวันชัยนะครับมาส่งนะครับออเดอร์เป็นหญ้ากับกล้วยให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็มีนะครับ ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับของพี่น้องนะครับที่มาอยู่เลี้ยงด้วยนะครับ ก็คุณแม่ คนรักช้างท่านเมตตานะครับ สั่ง หญ้านะครับ ให้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตาพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณนะครับแม่ๆนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็ขอบพระคุณครับ นี่นะครับเดี๋ยวป้อน น้ำตาลนะครับ ครับก็พ่อใหญ่นะครับมาอยู่ที่บ้านนะครับมาอยู่นะครับเมื่อคืนคืนแรกก็พ่อใหญ่นอนเลยนะครับนอนนะครับ อ่าก็ เมื่อเช้านะครับก็ได้ปรับนะครับปรับอ่าดันดินเข้ามาในอ่า อ่าลูกช้างนะครับตรงนี้เพื่อที่ให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าดินก็ ซื้อมาเทไว้นะครับสั่งมาเทไว้ อ่า หลายวันแล้วนะครับหลายวันแล้วนะครับแต่ว่าก็ อ่า ควานนะครับต้องไปดูแลพ่อใหญ่นะครับก็เลยไม่มีเวลามาปรับพื้นที่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับพอมาถึงก็ได้ติดต่อรถนะครับ เตรียมนะครับเตรียมพื้นที่นะครับที่จะ สร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับเดี๋ยวมาดูเสานะครับ นี่นะครับเสา เสาที่จะยก ยก โรงช้างให้กับพ่อใหญ่นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับช่างก็จะมา มาเจาะเจาะเสานะครับมาแต่งเสาไว้นะครับเพื่อที่ อาจะ ยกนะครับเพื่อที่จะยกเสานะครับ เพื่อที่จะมาแต่งร่องนะครับเพื่อที่จะใช้ วางนะครับวาง เหล็กนะครับโครงเหล็กนั่นเองนะครับนี่นะครับดูนะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มากเลย มาตรฐานนะครับมาตรฐาน มาตรฐานสากลนะครับนี่นะครับ ก็ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่เสานะครับเสานี้นะครับ ก็ถ้าเปรียบกับ เหล็กนะครับกับไม้นะครับไม้ ดีกว่าแน่นอนนะครับดูขนาดแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าเหล็กนะครับขนาดใหญ่กว่าเหล็กแล้วก็ ทนนะครับทนทานนะครับ นี่นะครับดู ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วก็ตรงนะครับตรง ตรงมากเลย ก็ราคานะครับรวมค่าค่าตัดนะครับค่าบรรทุก ก็อ่า ราคานะครับก็ ตกตกไปนะครับก็น่าจะ แพงกว่าอยู่แล้วนะครับแพงกว่าเหล็กอยู่แล้วนะครับก็ไม่เกินกันเท่าไหร่นะครับเปรียบกับไม้กับเหล็กนะครับเหล็กก็อายุการใช้งานก็จะดีกว่า นี่นะครับบริเวณรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างแผลนะครับที่เคยทำไว้นะครับไปล้างแผลให้กับพ่อใหญ่ ก็ เป็นไม้นะครับก็อาจจะไม่ มาตรฐานเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถที่จะ พาพ่อใหญ่มาอยู่ล้างแผลได้นะครับตรงนี้นะครับก็เทปูนนะครับนิดเดียวนะครับตามงบประมาณ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น โรงช้างนะครับที่ทำตั้งแต่นะครับพ่อใหญ่กลับมาอยู่นะครับที่ที่นี่นะครับหลังจากกลับไปหลังจากไปรักษาแล้วก็กลับมาอยู่นะครับที่ บ้านนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ แม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสมทบคะแนนนะครับ สร้างนะครับตรงบ้านหลังนี้ให้กับให้กับพ่อใหญ่ได้อยู่นะครับชั่วคราวก่อนเพราะว่า ตอนที่พ่อใหญ่กลับมานั้นฝนตกนะครับพายุเข้าตลอดทั้งสัปดาห์นะครับติดต่อกันนะครับ อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับก็แม่ๆทุกท่านนะครับก็เห็นพ่อใหญ่แล้วก็สงสารนะครับผมก็ขอบพระคุณนะขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่สงสารเมตตาพ่อใหญ่ทองคูณนี่นะครับแต่ว่าแดดก็อาจจะส่องนะครับส่องได้ตรงนี้อาจจะร้อนนะครับ ช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันก็ถ้าแดดร้อนก็จะพาไปอยู่ในต้นไม้นะครับหลังจากล้างแผลเสร็จนะครับว่าเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าพอดีรถมาแต่เช้าไปตามรถมานะครับก็เลยพาพ่อใหญ่ย้ายจากออกจากตรงนี้นะครับไปอยู่ในป่านะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มาถึงดึกนะครับมาถึงดึกเลยนะครับ ก็ ก็เลยนะครับให้พ่อใหญ่นอนอยู่ตรงนี้เลย พ่อใหญ่นอนนะครับนอนนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่จะคุ้นคุ้นเคยพื้นที่ครับแม้แต่ว่าเป็นพื้นเรียบแบบนี้พ่อใหญ่ยังนอนเลยนะครับถ้าที่อื่นนะครับพ่อพ่อใหญ่ไม่นอนนะครับถ้าไม่มีกองดินนะครับ ก็คือนะครับพ่อใหญ่เคยนอนนะครับบริเวณนี้แถวนี้ นอนแล้วเขานอนอิ่มเขาลุกไหวนะครับเขาก็ไม่กลัวไม่ระแวงนะครับ แล้วก็จิตใจเขาก็ เต็มที่นะครับในการนอนนะครับ ถ้าไปนอนที่อื่นนะครับเขาไม่เคยนอนเลยครับแล้วก็อาจจะ กลัวว่าจะลุกไม่ไหว นี่ดูอาการพ่อใหญ่นะเมื่อเมื่อหาเมื่อคืนก็มาถึงดึกนะครับเพราะว่ารอรถเย็นเลยนะครับรอรถเย็นนะครับ อ่าก็คุยตอนแรกว่ามาช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย ก็ พอดีเขาติดธุระอีกนะครับรถติดธุระก็เลยต้องรอนะครับรอช่วงเย็นนะครับมาถึงอ่ามืดเลยนะครับเมื่อคืนนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ แม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มี คุณแม่ใจบุญนะครับ ท่านนะครับส่งของนะครับมาให้นะครับครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับมีขนมนะครับมีน้ำตาลก้อนนะครับให้กับพ่อใหญ่ด้วยนะครับ จากจังหวัดสารคามนะครับก็ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่วาสนานะครับที่สั่ง ออเดอร์หญ้ากับกล้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่คนรักช้างมากๆนะครับที่ท่าน สั่งหญ้าลงให้กับ ช้างนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอบุญกุศลตรงนี้นะครับจงย้อนสะท้อนกลับไปหา แม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณขอให้ ท่านนะครับ มีชีวิตนะครับที่สุขสบายนะครับ อย่าให้นะมีโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนนะครับ ขอให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดอื่นคิดสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับทำการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ